เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณสามีพาไปทานข้าวที่ร้านอาหารบ้านเทพา เป็นร้านที่ได้รับมิชลินสตาร์สองดาว เล็งไว้นานแล้วค่ะ ทางร้านจะเสิร์ฟเป็นอาหารไทย เจ็ด คอร์ส พอมาถึงน้องพนักงานจะพาไปชมผักสวนครัวของทางร้านก่อน ซึ่งนำมาใช้เป็นวัตถุดิบจริงๆ จากนั้นจะได้เข้ามาในห้องครัวของทางร้าน เพื่อมาดื่ม welcome drink และขนมอีกคนละหนึ่งคำ มาเข้าสู่ตัวคอร์สกันค่ะ อย่างแรกจะเป็นอาหารที่ทำมาจากกะปิ จัดเสิร์ฟออกมาเป็น สาม จาน
จานนี้เจลลี่กะปิกินกับปลาและคาเวียร์
จานนี้เป็นเหมือนมูสกะปิทานคู่กับหอยไม้ไผ่ ส่วนจานที่ สาม เชฟจะมาทำให้ที่โต๊ะ ที่เห็นอยู่นี้คือน้ำพริกกะปิค่ะ แผ่นข้างบนทำมาจากตัวแป้งข้าว คอร์สสองเสิร์ฟเป็น toast สลัดปูม้า ทานคู่กับซอสอ่อมปูนาอร่อยมากค่ะ ส่วนจานนี้เราสั่งเพิ่มมา เป็น signature ของทางร้าน มูสตับไก่ เนื้อเนียนนุ่มด้านบนเป็นจิ้มแจ่ว ทานคู่กับขนมปังข้าว sourdough ชอบมากค่ะ the best เลย ไปกันต่อกับคอร์สที่ สาม ค่ะ ดองแดง noodle ตัวเส้นจะคล้ายเกี๊ยมอี ทานคู่กับซอสไข่เค็มและหนวดปลาหมึก ต่อไปเป็นกุ้งแม่น้ำที่เสิร์ฟพร้อมกับแกงส้ม ส่วนหัวที่เห็นคือไข่เจียว ให้มาทานคู่กันค่ะ คอร์สที่ ห้า เป็น snow mushroom รสชาติสดชื่นเตรียมก่อนเข้า main course จานหลักจะเป็น blackened curry ใช้เนื้อวากิว สาม ส่วน มาถึง pre-dessert แล้วค่ะ มาในคอนเซปต์การหมักข้าวและคอมบูชารสสัมผัสแบบเนียนนุ่มละมุน มาถึงคอร์สที่ เจ็ด อันนี้เราจำไม่ได้ว่าเป็นไอศครีมอะไร
ตอนนี้ก็คืออิ่มมากแล้ว
แต่ทางร้านมีเซอร์ไพรส์ให้เป็น complimentary อีก สาม คำ happy มาก